มาประกอบเครื่อง Honda C เจ็ดสิบ นี่เห็นไหม เขียนว่า เจ็ดสิบสอง ซี เอ็ม น่าจะ เจ็ดสิบ ซี ซี ก่อนหน้านั้นก็จะมีรุ่น C ห้าสิบ ก็ประมาณ ห้าสิบ ซี ซี เนาะ เนี่ยรุ่นเก่ารุ่นเสื้อสูบเป็นเหล็กอยู่เลยหนักนะถ้ารุ่นใหม่จะเป็นอลูมิเนียมแล้ว ระบายความร้อนได้ดีรุ่นนี้ก็น่าจะผลิตมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกเก้า ตอนนี้ปีเท่าไหร่ละ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ก็ประมาณ ห้าสิบหก ปีแล้วนะวิวัฒนาการเก่าๆนะมันก็ยังทนนะเนี่ยนะ ทนดูดิ อันเนี้ย เพลาลูกเบี้ยวนะปัจจุบันตรงเนี้ยมันเป็นลูกปืนหมดแล้ว เป็นลูกปืนนี่ทั้งสองด้านแบบนี้จะเป็นบูชอยู่เลยสมัยเก่านะแล้วก็เนี่ยกระเดื่องวาล์วยังไม่สึกเลยยังแข็งแรงทนทานมาก เนี่ยอะไรต่างๆนะ Honda C เจ็ดสิบ อยู่ในสามล้อ นะก็จะเป็นรุ่นหลังๆแล้วมั้งรุ่นก่อนๆน่าจะเป็นระบบ ซี ดี ไอ นี่จะเป็นไอ้รุ่นก่อนๆจะเป็นระบบทองขาวนี่รุ่นหลังก็จะเป็น ซี ดี ไอ พัฒนาระบบไฟฟ้าจากหกโวลต์เป็นสิบสองโวลต์พัฒนาขึ้นมามากมาย อ่ะเดี๋ยวประกอบกันว่าจะใช้ได้ไหม